จะเปิดยังไง
ให้ญาติทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมการคุณชนิด299วันนี้เราอยู่กับไทเกอร์เพื่อนผมเอง เพื่อนต่างอากาศกันนะฮะ
ใช่ครับคนเก่า แต่อากาศ
โอเค เรามาเล่นในเซิร์ฟ
มาก
Bed War ใน Minecraft เซิร์ฟ Develop คือมันไม่ได้เรียกว่า Develop นะ คือ อยากเรียกว่า Develop อะคือมันง่ายดีใช่ไหม
ใช่
โอเค นี่ไง The Tree เซิร์ฟเก่า
เซิร์ฟเก่าเพื่อนเซิร์ฟ
คือเล่น
จำได้
เมื่อคืนเนี้ยกับเพื่อนก็แบบโอ้โหเจอแฮก บัก ใช่ไหม
แฮก ใช่
ไป FK ตรงนั้นกัน
เย่เหล็ก
โอเค วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น
นี่คุณเราต้องไป
เบสบอลกันเบสบอลสงครามเตียงนอน บนเตียงแล้วเล่นผีผ้าห่มทุย
ไม่ต้องย้ำก็ได้นะ เบสบอลสงคราม เบสบอลสงครามเตียงเหรออ๋อเอาหมอนมาทุบกัน
คือแบบตีไงให้ตายคือแบบ รู้ไหมตียังไงให้ตาย
ฮะเอาหมอนตีกันเองจนตาย
ไม่ใช่ตีเองจนคนหนึ่งล้มและหลังจากนั้นเอาหมอนไปปิดหน้าคนที่ล้มให้มันขาดอากาศหายใจตาย
อ้าวไอ้บ้า
โคตรซาดิส
เล่นเบสบอลเวอร์ชันใหม่ เบสบอลเวอร์ชันใหม่ล่าสุด
เวอร์ชันซาดิสยิ่งกว่าเดิม โอ้เกือบลง
เบสบอลแบบนี้ก็หนักเลยนะแต่เบสบอลนี่
ปึ๊บต่อต่อ
มันดูแปลกประหลาด
ต่อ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  ต่อแล้วก็ต่อ
เร็วเดี๋ยวผมไปคาบดาบในตำนานเทพ ต่อ
ต้องการอีกไม่กี่บล็อกโอ้ยแหละ
อีกประมาณ9บล็อกเอ้ยไม่ใช่เฮ้ยคุณนี่อาให้อ้าวอาให้ไม่ให้อ้าวไอ้นี่แย่งไปแล้วช่างมัน เอาไปปิดฐาน
คือคลิป
เร็วผมเตรียมดาบทอง
คริสต์มาสคือแบบไม่รู้จะลงอะไรไงคือแบบคริสต์มาสมันก็ผ่านมาแล้วใช่ไหม มันก็จะปีใหม่แล้วก็
เออ
มันก็จะนั้นไง มันก็จะวันเกิดผมแล้ว
เฮ้ย ตื้อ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 ฮะ
ถ้าเกิดวันเกิดรู้ไหม วันผมจะแจกอะไร
แจก
แจก ID Line ให้กับท่านผู้ชมทั้งหลาย
อะไรไม่รู้ เฮ้ยมานี่ มาสู้กันตื้อดื้อตื้อ
Give me a golden ไอ้ gold ตื้อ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 เดี๋ยวโทบี้ฟ้องหัวคอถึงหน้าบ้านเลย
ไม่คุณมันมาตรงเกินแล้ว ไม่เดี๋ยว ไม่ติดลิขสิทธิ์ก็ไม่ช่วยนะครับ
เอ้ย fuck you and so what the fuck เอ้ยคน แอะ
โอ้โห
เสียงกรีดในโคตรอุบาท
นึกว่าเอเลี่ยนออกลูก เอเลี่ยนออกลูก อะไรวะเอเลี่ยนออกลูก
คา pickaxe เฮ้ยคุณเฮ้ยมันมีคนมามีคนมาตบมันให้ตาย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 โอ้โห
โอ้ my goodness เฮ้ยเฮ้ยเอาไว้ติด ตูตูปีปีดิปีปูปูปูปีปีดิ ปูปูปูดูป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 ูดูปูปูปู
นี่มันมือศักดิ์สิทธิ์ชัดๆ มือศักดิ์สิทธิ์ข้าขอคารวะเจ้า
ไม่อะผมเอาดาบตบมันตาย ไม่อะ ผมเอาดาบผมตบมันตาย
เรื่องของคุณเอาที่คุณสบายใจเลย Fuck you Alex
เอาที่คุณไม่สบายใจ
เฮ้ยตุ๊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  หลอกให้มันหนีแล้วเราก็ไปทุบเตียงมันนี่สบายใจตุ๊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 
แล้วมันก็จะได้ขี้ป๊อตวิ่งหนีอ้วกแตกขี้แตกปะ
นี่มีคนจะมาถามเราคุณมีคนจะมาถามเรา
ฮะ
มี โอ้
ท้าชิง
knockback หนึ่งแล้วกัน knockback
นี่
ตีสะท้อนกลับ
นอก
มันคือไม้หน้าสามดีๆนี่เองอ่ะ
ตีทอด แฮะ ไม้หน้าสามดีดี
คือปีใหม่จะทำคลิปแจก ID Line
แจกไอดีไลน์ไม่ แอดกันมาเต็มจนรับไม่ไหวอ่ะ
ติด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  เฮ้ยเฮ้ย
ไหนมาเดี๋ยวเข้าไปโดคิงให้ โดคิงโดคิง
เราต้องใช้ pickaxe อะคุณ
อ้าวไม่มี pickaxe เอ้ย เจอคนเลวมีน้ำเลวไม่ใช่แล้ว คนเลวมีไม่เป็นไรข้าใส่เกาะไอ้นั่นไม่ใส่เกาะข้าต้องจะไม่ เฮ้ยชัว
เอจะจาเลย
เห็นจะเลยว่ากูแพ้
เอจะจาเลยว่าคุณตาย
มันชั่ว
เฮ้ยทำไมไอ้นั่นมัน double kill เลยวะ มันเป็นไปได้จังได
ไม่ข้าต้องห้าม คุณดูในกล่องนี่แบบเสื้อผ้าเต็มเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว What? Get duck on, bitch. Get duck on. Get duck on. Get duck on. Get duck
เอ้ยมันมีธนูแล้วคุณ
on. Ooh, ooh, ooh.
โดคิง โดคิง
Get duck on.
ดู ไม่ต้องจำเป็นต้องเด็กเกตดังออนขนาดนั้นก็ได้นะคุณ
โคตรกล้าหาญ
มันทรมาน
Get Dunk On ทีนึงนี่ ไปเลยหนึ่งทีมเราเหลือแค่กับไอ้กรีน เอาเสื้อผ้ามาใส่เกาะใส่เกาะใส่เกาะ
เก้าทีละเก้า
เราต้องเตรียม pickaxe อีก
ติดลิขสิทธิ์ไหม เก็ตดังออนบิช
This is get dunk on.
นี่อะไรอ่ะพี่แอก ใคร เก็ตดังออนออนบิช
Get up on.
บิชแมน เก็ตตูดออน
Get อนาถ on.
เก็ต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
ไม่ต้องเก็ตแหละ ไม่เก็ต ไม่เก็ตอันนะ ฉันไม่เก็ต
กูเราต้องยกทัพไปตีมันแล้ว
ยกทัพไปตีมันเลยเหรอ ไปตีมันเจ็บนะ
ก็เราต้องไปตีพวกมันไง
มันก็เจ็บเดี๋ยว เจ็บ
ไปตีฝั่งตรงข้ามก่อน ทุบเตียงฝั่งตรงข้าม
เก็ต
มันต้องโดน Get Dunk On
ตรงข้าม
เฮ้ยเว้ย โดยหัวแข็ง
อูเว โดยหัวแคง แต่แคงหลังตาย แต่แคงหลังจนตาย ไอ้บ้า
หลับตาฝันฉันจะฆ่ามัน
โอ้ย เยอะ ไม่ค่ะไม่ได้กดชิปเลย
ตุ๊ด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 
กดชิปที กดชิปชีชีวิตถวย โอ้โหดูได้กล่องดิ มีแต่ของเทพ ก็คือแต่เกาะอะไร ดูในกล่องมันมีแต่เกาะไม่ต้องแลกกันแล้ว ใส่ไปตามสบาย
เฮ้ยไอรอนอีกนึง
เกตดัง แอนบิช มา
คุณระวังด้วยระวังด้วย
เฮ้ย ดูคิง
อุ้ยมันล่วงมันล่วงมันล่วง
เยี่ยเมื่อกี้มีคนจะมาบุกผมเสียสละตัวเอง คุณเมื่อกี้ผมเสียสละตัวเองไปตีมันข้างๆอ่ะล่วงเลยอะ
โอ้ยจะเสียสละทำไมแต่ก็เกิดไหม
เสียสละเพื่อชาติชีพ อู้นี่มันเกาะในตำนานใส่แป๊บ
ไป
เอาเหล็กมาไอ้หนู
ละ มันจะแน่นหนามากเลยนะ เฮ้ย ไม่ จุดเกาะมีรัว
มันแย่งเหล็กผมไป มันไม่ดีนะครับ
เฮ้ยมีคนมา มีคนมา
เฮ้ย
อ้าว มันล่วงไปแล้ว
กะจะโดคิงซะหน่อย อดโดคิงเลย
มือนี้โคตรศักดิ์สิทธิ์ เหลือแค่เรา
จะโดคิงอะ
เหมือนเหลือแค่ทีมเรากับทีมกรีนแล้ว UFK เขาจะเอา iron
ไม่ไรเกาะกันอาวุธไกล มาโดคิงโดคิงไอเลเบโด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 ไอโดคิงแมว
This a bot fucking cool oh my god this is star เอา iron มา
Oh my gosh damn it อุ้ยตื้อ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 
Do you wanna have a bad time?
ตื้อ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  ลวงตาย Get down on bitch Big Wit ในกล่องนี้มีอะไรมั่งในนี้มีอะไรมั่ง Get down on bitch Big Win ปีปีดีปีปีดูปีปีดีปีปีปีดูปีดีปีปีดีดี
ปีปีปีปู
เฮ้ยเรามีบล็อกเหล็กด้วยนะครับบิด สร้างกำแพงดีกว่าครับจะสร้างปราสาทนะครับ ไม่รู้จะสร้างเพื่ออะไรนะครับ
โอ้โหแล้วจะไปยังไงเนี่ย โอเค
มันคือประเสริฐนะครับ ทำไมต้องทำอย่างนี้
Let's go
The B U B shut up
Go to ทำลายเตียงมัน
Go to ทำลายเตียงมัน
เขามี Teddy Bad Brother Killer อันนี้ Let's go ไปทำลายเตียงมันเฮ้ย เปิดดอก
เขามีแต่แกเตอร์บัสเตอร์ ไม่ใช่ I am the killer
โอเคครับ เดี๋ยวมานะ ไลฟ์เวลากับชีวิตที่ว่างเปล่า
ไรเวลา เหลือแต่ผมคนเดียวนี่แหละ เฮ้ย อย่าลืมคุณถ่าย YouTube อยู่นะเฮ้ย แต่โตนะ เดี๋ยวจะตัดต่อนะ ไม่รู้อะไม่ตัดต่อก็เรื่องของมัน ถ้าเกิดไม่ตัดต่อก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับมันน่าเบื่อ เออจริง มันหาย มันน่าเบื่อนั่นแหละเพราะไม่มีมัน ข้ามไปเลยเนี่ยดีสุด เชื่อผมคนดู ข้ามไปเลยไม่ต้องสนใจ เพราะตรงนี้มันน่าเบื่ออยู่แล้ว ถ้าอยากดูตรงนี้ก็ดูไปนะเอ้ยแต่ว่ามันเริ่มมา
โอเคกลับมาละถึง1
เย้
นาทีมัน โอ้โหโอ้โหเกือบตาย
โอเค
เกือบตายครับพี่น้อง
โดคิง โดคิงโดคิงอะไรโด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 คิงโดคิงอะไรนี่นี่นี่
ทีมนั้นมันจะดูแข็งแกร่งมากเลยนะ ไม่นะเธอกำลังจะตาย
ใช่ คุณมาดูชุดผมชุดผมมันเป็นชุดเกาะในตำนานเทพ
ไม่มีใครมีดาบเลยอ่ะ ไม่นี่ไง
มี ดาบคุณดาบขั้นอะไร
ขั้น2
มันที่มันใส่ก็ขั้นสองแล้วเอ้ยลืมแลกอาหารเลยเดี๋ยวตาย
ตึ๊ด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 
เดี๋ยวหิวตาย ไอ้โห่ เก็บเป็นความหวังเดียวของเรา
มันมีธนูกันแล้วอ่ะ
โดคิงอะโดคิงอะลาบะโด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 อะโดคิงอะโดคิงอะลาบะโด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 อะโดคิงอะ stop อือฮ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 ือ ปิดประตูเทิร์นเดี๋ยวนี้ก่อนที่มันจะเข้ามาหาเรา โดคิงโดคิงอะลาบะโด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  จะขึ้นไปฆ่ามันเลยก็ได้นะบุกกูไปเลยกูสร้างสะพานให้ขึ้นไปบุกแล้ว
ว่าทีมเรามีหวังแพ้แน่นอน
จริง
โอ้มันตกไปแล้วมันตกไปแล้ว
วิไม่แน่นอนนะคุณเราชนะ ประตูโดราเอมอน
KNK เฮ้ยเดี๋ยวชื่อมันคุณ KNN พี่การและบายครับ
เคเดนเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยไม่จริงไม่เขาไม่เล่นเกมไม่ใช่เหรอ
ไม่วิกับตก
ไ
ดี
ม่ข้าต้อ
ไว้อะไรกับความโง่ของไก่
งโดคิงแล้ว ความโง่ของกาย
คือแบบตอนแรกมันไม่ตรงไงวิ่งไปอีกทีตกแปะ
ตกแตะตาย ยุงกัด <laughs> ยุงกัดตาย มาเบอร์แล้วข้าต้องโดคิงซะแล้วโดคิงโดคิงโดคิงอยู่คำเดียวอะ
หลับตาฝันฉันจะทุบเตียงมัน
เราคือ ด็อกเตอร์เฟิร์นจะทุบเตียงมันไม่เป็นไรผมถือ pickaxe ไปวิ่งไปทานมันแล้วไม่รู้วันนี้ทานมันหรือเปล่า
เออใช่ใช่ฐานนั้นแหละ
อู้ใช่ด้วยเกาะแบบนี้
ผมจะไปด้วยเป็นตัวสำรอง
เฮ้ย อู้ตัวประกอบได้ตายลง <laughs> เนื่องจากไม่ชุดเกาะเทพเกิดต้องยอมเสียสละตกให้มันโล่งหายของ
พูด พูด มิสมิส what the fuck อ่ะ แอะแอะ เหมือนชุดเกาะมันจะเยอะเกินนะ
โดคิง เออ
part นี้เป็น part ยาวๆเลยปะโถ
คุณก็ดูสภาพเกาะมันดิ ยาวๆ มา โดคิงโดคิงอาราบาโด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 อะโดคิงโดคิงอะโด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 อะโดคิงโดคิงมันโดไม่คิงแล้วเกาะมันเทพเกาะมันเทพเกาะมันเทพใช่ไหม ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันกำลังโดนตีตูดเอานั่นเอาเตยเอาช่วยช่วยกันหน่อย
กำลังไป ตัวประกอบกำลังไป
คุณเป็นคนถ่ายนะเฮ้ยคุณไม่ใช่ตัวประกอบอย่างผมนี่ต้องตัวประกอบ อ้าว
ไว้อะไรไกลๆที่ไม่งูใช่ปะ
คนถ่ายตายห่า <laughs> ไม่เจ้าไม่ได้โง่คนเดียว
ข้าคือตากล้องไทยแล้วก็เป็นผู้เล่นด้วยนะ
ข้าก็โง่ ทำไมมันโชคร้ายอย่างนี้
ทีมเราเยอะกว่ามันและทีมเรามันแพ้ได้ไงวะ
ก็ไม่รู้สินะ
ไล่ตุยตูดผู้หญิง แล้วมันก็ตวงแล้วมันก็ลวงตาย
ก็ทีมเรามันโดคิงอยู่อย่างเดียวอะ ก็คุณดูเกาะมันดิมันมัวแต่เก็บทองอะ
อะโดคิงอะโดคิงอะดาดาดาโดโดโดคิง
มันมัวแต่เก็บทองกันนะคุณ
มันใช้อะไรวะแบบใช้ pickaxe ตีแล้วไม่ตายอ่ะ สงสัยต้องตี 5 ทีคือแบบเลือดทุกคนมันมี20ไง
เออมันแฮกเปล่าวะ ฮะ damage เท่าไหร่อะ damage ไม่รู้อะ
มัน damage 4 นะ
damage 4เหรอ เออ เฮ้ย มา ข้าจะฆ่าเจ้า
ตัวสำรอง
ขอฆ่าเจ้าฆ่าพ่อข้า
ข้าจะไปฆ่าพ่อเจ้าเถอะก็
ข้าคือโดคิง
ข้าจะไปฆ่าเจ้า เจ้าไม่ได้ฆ่าพ่อข้า
ไม่ตัวประกอบตัวประกอบนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยมันลุ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มมันลุมมันลุมมันมันมีเดิบมันมีเดิบอุ้ยนี่ไงเตียงอุ้ยคุณเตียงโผล่แล้วเตียงโผล่แล้วแต่ผมเชื่อว่ามันต้องอุดอะ
มันอุดได้ไม่นานหรอก
คุณ เร็ว มันอุ่นได้ไม่นานเพราะเตียงมันกำลังจะหายอุ้ยตกใจนี่เพื่อนเราเอง เฮ้ยเจ้าไม่มาเป็นตัวประกอบอย่างข้าเลยเหรอ ดูตากล้องดิตากล้องมันเทพมากเลยนะเนี่ยมันตบคนตายเลย
เฮ้ยผมฆ่า เพื่อนมันอะเพื่อนผมเลย18เลขที่ผมเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่ไงมันอุด เฮ้ยโดคิง
โดคิงอะโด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 
โดคิงช่วยหน่อย นี่มันซุปเปอร์ดาบหรือไงฟาฟันทีขี้แตกตาย
สตูบิดรอบสอง
ผมเลือดเต็มแต่ว่าโดนมันตบตาย โดนมันใช้ดาบตบทีเดียวมันแฮกปะวะ
ไอ้นี่มันเปิดโปรแน่เลย
ไม่รู้อะ
กูเปิดโปรแล้วแต่ตัวเอาให้นอนชัย
น่า ไอ้กิจ <laughs> ไอ้กิจเปิดโปรไง
อุ้ย มันต้องไอ้กิจคุณ
เฮ้ย
เออ
ไอ้กิจจะเปิดโปรยิ่งกว่าอีกมองทะลุ เฮ้ยฐานมันมีคนเนี่ยไอ้เกาะเหล็กในตำนานเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหผมฆ่าคนด้วยว่ะฆ่าอะไรไงวะยังปริศนา
อุ้ยช่วยด้วย ดูดาบมัน พูดมาช่วยที่มันมี3ตัวมันไม่เอามันขี้ป๊อตมันอยู่แต่ในฐานเนี่ย
โอ้ย stupid กากเอ้ย ตึ๊ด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 
ซิวปิดมาก
ดันเมด999เปิดโหมด genocide เปิดโหมด genocide ไปตีนวีได้จวย ไม่ปารีแล้ว genocide on
ดอนเมอร์ซี่
ปุ่ม mercy มันพังไปแล้ว
อ้าวแอสกอร์ทำลาย
แอสฮอรูตุด ไปโม่สาวกันเถอะ เอา
ไม่ ไม่อิ่มแล้ว มา เฮ้ยคุณ
คุณเห็นชื่อไหม
ต้องค่ายเกาะเหล็กในตำนานนี่
ผมค่าย KNK ส่วนคุณค่าย
ต้องค่ายเกาะเหล็ก
ใครนะ
เอ้ยไอเกาะเหล็กตายแล้วคุณไอเกาะเหล็กตายแล้ว คุณไอเกาะเหล็กตายแล้ว
เกรด มันมัวแต่อ๋อรู้แล้วว่าทำไมมันถึงโด เราเป็นตัวทำให้มันแบบ
ทำไม
ขี้ป๊อตอยู่ในฐานแล้วพวกมันเป็นตัวโดที่จะทำให้เราได้แบบได้ของเทพๆมาจากการไปโดไง
คุณดูในกล่องนี่
เห็นแล้วโอ้โหหลายอย่างมาก
เต็มไปด้วย pickaxe อะ ไม่ได้หลายอย่างมีอย่างเดียวนี่แหละ
ไม่โอ้โหสตูบิดรอบสอง
เฮ้ย อุ้ย คุณมันบุกแล้ว อุ้ยอุ้ยได้เพชรมาจากไหนไม่เอาเพชร
มันบุกแล้วเหรอ
ทองอะสำคัญกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นไมค์ครับปกติเพชรอะมันดีกว่า
ไม่เอเมรัล
เอ็มมาเรามันดีตรงไหนมันทำอะไรบ้างไม่ได้เลย
ฉันชอบสอบ
มันทำอะไรไม่ได้เลยไอ้ห่อแกจะใช้ประโยชน์อะไรมันแค่สวยงามว่าเหมือนขี้มูกแกนี่นะไอ้ห่อ อุ้ยมันมีดาบอ่ะมันขี้โกงมันเปิดป๊อตมันแฮกเกอร์
I am assassin มาทาฟะ
มาทาไฟ ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ในกล่องเต็มไปด้วย pickaxe
โอ้โหนี่21 นาทีกว่าแล้วเนี่ย
ทำลายกล่องแป๊บ
โคตรยาว มีแต่การตีบวกกับตีบวก
มัน
If the world is บวก or b บวก
นี่ยาวกี่ชั่วโมงเนี่ย เฮ้ย นี่ เยอะกว่าเดิมชอบเก็บของเยอะ เยอะ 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 เยอะ
เฮ้ยคุณมันบุกแล้ว
สิ่งที่เยอะที่สุดคือ pickaxe
อย่าโมลีรอ hurry up asshole เร็วเข้าไอ้รู้ตูด
เฮ้ย
Do you wanna want? Do you wanna have a ตุยตูดถาม
โด คิง ตุยตุยตาม คุณ ผมเป็น pickaxe เวล2คุณเร็วกว่าเดิม10 เท่าไม่ใช่
โอ้โห มัน knockback 3 เลยล่ะ
เท่า เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ย ตีให้มันล่วงไปดิ มันขี้โกง
ผมอยากได้ knockback 3
ไอ้ขี้ป๊อต มันไม่ยอมออกจากฐาน มันคือไอ้ป๊อตตัวหนึ่งที่ไม่สามารถทำบ้าอะไรได้เลย
มันได้แบบมาจากเอ็กโซแน่ๆเลยทุย
ไอ้พวกป๊อต ถุย นี่ เอา pickaxe ขั้นสองเก็บไว้ด้วย นี่ขั้นหนึ่งอันหนึ่ง
ไปแล้ว
เป้าหมายเดียวคือขุดเตียงมันให้ได้นี่แหละ โลกใจ
เราจะก็ KNK
เป็นอะไรกับมันมากวะเนี่ย KNK การ channel
K อันนั้นมัน KNN
เออ นั่นแหละ
การนินิช
มันคล้ายๆกัน การเนนิด เฮ้ย เจ้าไม่ควรจะบุญลงนี้นะ
นี่
เจ้าพวกนี้ ที่มันน้อยกว่าเราแต่ที่มันชนะเราได้ เพราะมันมัวแต่ขี้ป๊อตอยู่ในฐานไม่ยอมทำอะไรเลย
Get dunk on motherfucker!
โอ้โห เย
Get dunk on!
ี่ ยม
Get dunk on!
มันบุกบ้านเราแล้ว
Oh!
เฮ้ยคุณมันบุกบ้านแล้ว
Oh!
เยี่ยมตายไปตัวหนึ่ง <laughs> ไม่รอดเยี่ยม
<laughs> เยี่ยมทีมเราชนะภายใน 23 นาที
เยี่ยม
โอ้โห
เยี่ยม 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 เยี่ยม
โอ้ เอาทีมบลูเหมือนเดิม
จบคลิปไหมหรือว่าอะไร อ้าวจะเล่นอีกเหรอ
ใช่
เล่นจะตายแล้วแหละ โอ้คลิปนี้คงยาวน่าดู แต่ว่าดูคนเล่นนี่มันมีแค่ไม่กี่คนแล้วนะ
ก็แบ่งเป็น part ก่อนละกันนะ ก็สำหรับวันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อมีกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับ เสีย
ครับเฮ้ยอย่าลืมผม
สวัสดีปีใหม่